ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับปังปอนอีกแล้วที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ปอนอยู่ในช่อง YouTube ของบอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับ วันนี้ปอนจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชม TOYOTA AVANZA หนึ่งจุดห้า S นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับ TOYOTA AVANZA ปี สองพันสิบสอง คันนี้ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากสำหรับการใช้งานนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้น เดี๋ยวปอนจะพาไปชมกันว่ารถคันนี้มีอะไรที่ติดมากับตัวรถบ้าง ก็ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ติดมากับตัวรถด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบตาข่ายเพื่อเพิ่มความดูดีและความสวยงามให้ตัวรถมากขึ้น ในส่วนของยางของรถคันนี้นะครับ <coughs> ในด้านของยางรถคันนี้นะครับ เป็นแม็กอลลอยเป็นแม็กเดิมจากศูนย์โรงงานเลยนะครับ ไม่ผ่านการเปลี่ยนไม่ผ่านการดัดแปลงแน่นอน ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ถือว่าค่อนข้างใหม่ ลูกค้าที่ซื้อไป ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ รับประกันว่าสามารถใช้ได้ถึง หนึ่ง ปีถึง สอง ปีเลยนะครับ กระจกด้านข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ในตัวของ Avanza ตัวนี้ และมือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ ตัดกับตัวรถ ในส่วนของ กันศาสตร์ตัวนี้นะครับ มีเป็นของเดิมจากโรงงาน เป็นของมีโลโก้ Avanza ติดอยู่ตรงนี้ด้วย คือรับประกันว่าเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานมีติดอยู่ครบทั้งประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ ก็มาในส่วนของไฟท้ายนะครับของเจ้า Avanza ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีโลโก้ของ Avanza ติดมาด้วย โลโก้ของ Toyota ชัดเจนตรงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเป็นรุ่นของ หนึ่งจุดห้า S ก็จะมีโลโก้ติดมาให้ด้วย และรถคันนี้นะครับจะมีสปอยเลอร์ติดมาให้ด้วย เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีไฟเบรกตรงนี้เพื่อเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกระจก เป็นฟิล์มกันฝ้าให้ด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสามารถใช้งานได้นะครับ รถคันนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันถึง สอง จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลังมากยิ่งขึ้น ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ภายใต้รถนะครับ ผ่านการใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับสำหรับตัว Avanza เนี่ยอย่างที่บอกไปมันเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง ห้า ประตู ก็จะสามารถขนของได้ค่อนข้างกว้างเลย นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วก็ ในตัวนี้นะครับเบาะของ Avanza เนี่ยสามารถ พับได้หรือว่าเอาขึ้นมาได้นั่งได้สูงสุดรองรับผู้โดยสารได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากได้รถไปบรรทุกของ หรือว่าขนของเนี่ยสามารถพับเบาะขึ้นไป เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานขนของไปทำงานนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ถือว่าอเนกประสงค์เลยทีเดียวสำหรับ เอส ยู วี เดี๋ยวก็จะพาไปดูในส่วนของด้านในรถกันนะครับ สำหรับภายในของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบ manual ปกติไม่ได้เป็นยังไม่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับสำหรับอย่างที่บอกไปกระจกสามารถปรับได้จากภายใน แล้วก็กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเจ้าแอร์ของรถคันนี้นะครับ เป็นแอร์แบบ manual หมุนมือปกติ และในส่วนของ media สามารถรองรับได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี และรถคันนี้ที่สำคัญยังคงความคลาสสิกคือยังรองรับ ซี ดี ได้ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือแบบธรรมดาสำหรับรถคันนี้นะครับ ในส่วนของที่บังแดดยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ผ่านการแกะซีล คืออย่างที่บอกไปว่าเจ้าของเก่าใช้งานมาน้อยมากๆ แล้วเดี๋ยวปอนจะพาไปดูว่ารถคันนี้มันจะมีแอร์ราวติดมาให้ด้วยทั้งด้านคนนั่งและผู้โดยสาร เดี๋ยวไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยครับ ในส่วนของทางด้านผู้โดยสารนะครับ สามารถนั่งได้สบายไม่เทอะทะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปแอร์ราวก็มีได้ปรับได้ถึง สาม ตัว และสามารถ control ได้จากทางด้านหลังเลย ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบาย อย่างที่บอกไปนะครับ คันนี้เป็น เอส ยู วี ห้า ประตู เจ็ด ที่นั่ง ก็คือนั่งได้สบายมากๆ TOYOTA AVANZA หนึ่งจุด ห้า S ตัวนี้นะครับ รถคันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้อย่างที่บอกไปว่าไมล์น้อยมาก วิ่งเพียง หกหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ค่าเฉลี่ยต่อปีถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บางขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดที่สนใจหรือว่า สนอยากติดตามผลงานของบอยรถบ้าน ก็สามารถเข้าไปกดไลค์หรือกดถูกใจให้ที่แฟนเพจไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube หรือช่อง TikTok ของบอยรถบ้านนะครับสำหรับวันนี้บอลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ